สวัสดีค่ะ มาทักทายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นงานโบราณเก่าเก็บเช่นกัน เรียกว่าลายสาคูใหญ่นะคะ งานสวยมากๆ ขนาดมากกว่า 1 คูณ 2 เมตร หายากมากๆ ค่ะ เนื้อเนียนกริบเลยนะคะ ชิ้นนี้สีสวยด้วยค่ะ เหมาะสำหรับอย่างยิ่งนะคะ ใครที่จะซื้อให้แม่ หรือว่าให้ของขวัญสำหรับท่านผู้ใหญ่นะคะ เป็นลายที่สวยมาก ลายสาคูใหญ่ก็เป็นลายของจังหวัดสุรินทร์เช่นกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนสูงวัยจะใส่ลายนี้ สวยเรียบเนียนนะคะ
เป็นงานโบราณสะสมเก่าเก็บเช่นกันนะคะ ขนาดมาตรฐานมากกว่า 1 คูณ 2 เมตร เนื้อสวยจริงๆ แล้วก็อาบน้ำยาพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สายก็ทดลองอาบดูเนื้องานนิ่มพริ้วนะคะ แต่ว่าการถ่ายนั้นถ่ายยากมากค่ะ เป็นสีที่สวยมากเลยนะคะ ดูซอฟต์ๆ สวยมากๆ คล้ายๆ กับออกเป็นสีน้ำตาลอมม่วงนะคะ เนื้องานสวยมากๆ ขนาดมากกว่า 1 คูณ 2 เมตร หน้ากว้างมาก เหมาะอย่างยิ่งนะคะ ใครที่จะให้เป็นของขวัญ เพราะว่าเนื้องานสวยแล้วก็ไม่แพงด้วย อาบน้ำยาพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ